ใครๆก็สามารถควบคุม DAW ได้ ถ้ามีนี่ Studiologic SL Mixface เพียงแค่ใส่ถ่านก็สามารถควบคุม DAW ได้ สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้อยู่กับรายการ Pro Review วันนี้เรามีอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่น่าสนใจมานำเสนอนะ ก็คือเจ้า Studiologic SL Mixface เรียกได้ว่าเป็น mini controller หรือว่าเป็น Control Surface ขนาดเล็กกระทัดรัด โดยหน้าที่หลักๆของมันนะครับเอาไว้ควบคุม DAW หรือว่าโปรแกรมทำเพลงต่างๆนะครับได้หลายโปรแกรมเลย แล้วก็สามารถ mapping กับตัวนี้ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Ableton Live Studio One หรือ GarageBand ใช้กับโทรศัพท์ใช้กับ iPad ได้ เพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมีบลูทูธมาให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูสเปคคร่าวๆกันนะคะว่าหน้าตามันเนี่ยเป็นยังไง แล้วก็ให้ฟังก์ชันยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกล่องกันก่อนเลยนะคะว่าเจ้าตัวนี้เขาให้อะไรมาบ้างนะคะ เปิดมาปุ๊บเจอตัวเครื่องขนาดเล็กกระทัดรัดเลย ด้านในเขาจะให้เป็นซองสีดำมา จะมีสติกเกอร์ แถมมานะคะ อันนี้จะไม่มี manual มาให้นะคะ แต่ว่าเขาจะให้เป็นใบบอกว่าเราต้องไปดาวน์โหลด manual จากเว็บไซต์นี้ มีสาย USB ให้นะคะ ไว้สำหรับเชื่อมต่อเป็น Type A นะคะ แล้วก็ไป Micro Type B ด้านล่างให้ตัวนี้มา อันนี้มันจะเป็นกันลื่นนะคะ เอาไว้วางบนโต๊ะอะไรเงี้ย โอเคค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูสเปค แล้วก็ฟังก์ชันที่ให้มาของเจ้า Studiologic SL Mixface กันก่อนเลยนะคะ ว่าเขาให้ฟังก์ชันอะไรมาบ้าง มีสเปคยังไงนะคะ เรามาดูที่หน้าตามันก่อน จะให้มาทั้งหมด 8 knob สีส้มด้านบนแล้วก็ 9 fader นะคะ ก็จะมี fader ของ Master เพิ่มเข้ามาด้วยก็จะเป็น fader ที่เอาไว้ควบคุม track Master ก็คือ track รวมของเพลงเพลงนั้นนะคะ แล้วก็จะให้มาทั้งหมด 8 ปุ่มด้านล่าง fader ทางด้านขวานะคะมาดูด้านล่างก่อนเลยก็คือปุ่ม4สีนี้ก็จะเป็นโหมดต่างๆ จะมี Record นะคะไว้กดบันทึกกด Record แล้วก็มีปุ่ม Mute ปุ่ม Solo ปุ่ม Select มาดูที่ปุ่มด้านบนถัดไปก็จะเป็นปุ่ม Play ปุ่ม Pause ปุ่ม Next แล้วก็ปุ่ม Back ปุ่ม Record ต่อมาด้านบนก็จะเป็นปุ่มที่เอาไว้เลือก Select Grid ต่างๆ บนโปรแกรม Select ไปยังตัวที่เรา mark ไว้ในโปรแกรม อย่างเช่นเวลาที่เราทำเพลงบนโปรแกรมเนี่ย ถ้าสมมติ track เริ่มยาวๆ หรือว่ามันเริ่มมีท่อนเยอะๆ เราก็จะ mark แต่ละจุดไว้ว่าท่อนนี้อยู่ตรงไหนอะไรเงี้ย ต่อมาด้านบนเรามาดูในทางด้านของหน้าจอแสดงสถานะต่างๆกันนะคะ จะมีปุ่มที่เอาไว้ edit ได้ด้วย กดค้างปุ๊บ หน้าจอมันจะเด้งมาที่ edit menu ก็จะมีโซน Edit Global Setting มี Store Current Program Global Setting นี่หน้าจอมันก็จะมีให้เรา setting พวกพอร์ตแล้วก็ type ต่างๆ ว่าเราจะใช้พอร์ตแบบไหนใช้ type อะไร แล้วก็พิเศษเลยตัวนี้จะมีบลูทูธให้ด้วย เราสามารถ map กับโปรแกรมโดยที่เราไม่ต้องต่อสายก็ได้ต่อเป็นบลูทูธสมมติว่าเรา map กับ iPad ใน GarageBand อะไรเงี้ยเราสามารถเซตค่าให้เป็นบลูทูธได้เราไม่ต้องต่อสายเลยนะคะ Global Setting หลักๆ ก็จะมีประมาณนี้ แล้วก็ทางด้านของ Edit Zone เนี่ยเราสามารถ Edit ได้ทั้งหมด 4 โซน ก็คือจะมีโซน 1 2 3 4 นะคะมันจะลิงก์กับปุ่มด้านล่าง ปุ่มด้านล่างจากที่อธิบายไปตอนแรกอ่ะมันจะทำหน้าที่เป็นปุ่มโหมดใช้ Record ใช้ Mute Solo เป็น Select อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าอยู่ในโหมดของ Edit Zone ปุ๊บเนี่ยมันจะแสดงสถานะเป็นตั้งแต่โซนที่ 1 ถึงโซนที่ 4 เราสามารถเลือกได้เลยว่าจะ edit ไว้โซนที่เท่าไหร่นะฮะทางด้านหน้าจอ LCD นะฮะหลักๆเลยก็คือมันจะมีชื่อโปรแกรมบอก อย่างตอนนี้เราอยู่ที่โปรแกรม P01 จะแสดงสถานะเป็น Multiport Multiport ก็คือต้องบอกก่อนว่าตัว SL Mixface เนี่ยเขาให้พอร์ต USB มาใช้ทั้งหมด 2 พอร์ต ก็จะมีประเภท Device แล้วก็ Host ถ้าเป็น Multiport เนี่ยก็คือตอนนี้เราเลือกใช้พร้อมกัน 2 พอร์ต ก็คือใช้ทั้ง Device แล้วก็ใช้ทั้งที่เป็น Host แล้วมาดูโปรแกรมที่ 2 ที่เขาเซตมาให้ USB device อันนี้ก็คือเราใช้แค่ USB device แค่พอร์ตเดียว โปรแกรมที่ 3 ก็คือ USB host ก็คือเลือกใช้ทางด้าน host ไปเลยอย่างเดียวนะคะ โปรแกรมที่ 4 จะเป็น Bluetooth ก็คือไม่ใช้พอร์ตอะไรเลยนะคะ ใช้ Bluetooth อย่างเดียว ต่อมาก็ให้เราเซตค่าโปรแกรมเอง อันนี้จะเซตได้ทั้งหมด 99 เซตนะ ทางด้านล่างอันนี้จะเป็นแสดงสถานะว่าตอนนี้เราจะควบคุม track ไหน มันจะแบ่งเป็น track ที่1ถึง8แล้วก็ track ที่9ถึง16 ตอนนี้เราเลือกอยู่ที่ track ที่1ถึง8เพราะฉะนั้น knob ตอนนี้จะควบคุมตั้งแต่1ถึง8อย่างตอนนี้เรากำลังควบคุมที่ knob ที่ 8 นะครับหน้าจอมันก็แสดงสถานะ K8 K ก็คือย่อมาจาก knob ที่ 8 ก็คือ track ที่ 8 ตรงนี้ทางด้านตัวเลขตรงนี้ก็จะเป็น volume เป็นระดับ volume นะก็จะ max อยู่ที่ 127 fader ก็เหมือนกันนะคะ ถ้าจอ LCD ตอนนี้เราเลือกอยู่ที่ track ที่1ถึง8เพราะฉะนั้น fader ทั้งหมดตอนนี้ตั้งแต่ fade ที่ 1 ถึง fade ที่ 8 เนี่ยจะเอาไว้ควบคุม track ตั้งแต่1ถึง8อย่างตอนนี้ถ้าเราสไลด์ fade นี้ปุ๊บ หน้าจอมันก็จะแสดงสัญลักษณ์ตัว S ก็คือสไลด์ย่อมาจากสไลด์นะคะ แล้วก็ 8 ย่อมาจาก track ที่ 8 ก็คือ S8 ตอนนี้เรากำลังควบคุม fader ใน track ที่ 8 แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแสดงสถานะของความดังตั้งแต่ 0 ถึง 127 ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น master ก็คือเป็นความดังรวมของเพลงเพลงนั้นนะคะ แล้วก็ควบคุม master ที่ fader ที่ 9 แต่ว่าถ้าเราอยากจะควบคุมตั้งแต่ track ที่ 9 ถึง 16 เราก็มาเลือกที่ตรงนี้ปุ๊บมันก็จะเปลี่ยนจาก fader ที่ 1 และ knob ที่ 1 เนี่ยเป็นเริ่มตั้งแต่ track ที่ 9 ตอนนี้สถานะเราเลือกมาที่ 9 ถึง 16 นะคะก็ fader ที่ 8 เนี่ยจาก 8 จะกลายเป็น 16 แล้วก็ fader จะเป็น track ที่ 16 โดยสรุปแล้วเนี่ยตัวนี้สามารถควบคุมได้ทั้งหมด 16 track ด้วยกัน แล้วก็เป็น fader ของ master อีกทีหนึ่งนะคะ port การเชื่อมต่อของเจ้าตัวนี้นะคะจะเป็น port แบบ USB ก็คือจะให้มาทั้งหมด 2 แบบก็คือจะมี device แล้วก็มี host นะคะทางด้านของ host เนี่ยจะเป็น USB Type A แล้วก็ device จะเป็นUSB Type Micro B สำหรับ host เนี่ยเขาจะเอาไว้ต่อกับพวก MIDI controller MIDI keyboard อะไรพวกนี้นะจะเอาไว้ควบคุมตรงนั้นอีกทีหนึ่ง ส่วนทางด้าน device เนี่ยจะเอาไว้เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์หรือว่า iPad เชื่อมต่อกับโทรศัพท์ก็ได้ ถัดมาจะเป็นสวิตช์ปิดเปิดก็คือพิเศษอีกตัวนี้สามารถเลือกได้ว่าเราจะจ่ายไฟแบบไหนจาก USB หรือว่าจะใช้ถ่านก็ได้ถ่านจะอยู่ที่ด้านล่าง มันจะเปิดได้อย่างนี้แล้วก็ช่องใส่ถ่านจะอยู่ตรงนี้ โอเค หลังจากที่เราดูสเปคคร่าวๆเนาะเจ้าตัวนี้ถือว่าเป็นอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจเลย ตัวนี้ด้วยขนาดที่เล็กกระทัดรัดนะคะเหมาะสำหรับพกพาไปทำเพลงนอกสถานที่อะไรพวกนี้นะคะก็ง่ายเลยแล้วยิ่งใส่ถ่านได้ด้วยเนี่ยตัวนี้ถือว่าคุ้มเลยสำหรับใครที่ต้องการเข้ามาทดลองสินค้าที่ร้านเรานะคะ รามคำแหงซอย 24 แยก 30 นะคะ หรือว่าอยู่ใกล้ๆมหาวิทยาลัย ABAC หัวหมากนะคะ หรือเยื้องสนามกีฬาราชมังคลากีฬาสถาน ถ้าใครไม่สะดวกเข้ามาเนี่ยเป็นทางช่องทางออนไลน์ก็ได้นะคะก็จะมี Facebook Instagram Line แอดถ้าใครต้องการรวดเร็วเนี่ยสามารถโทรเข้ามาได้นะคะ เบอร์ติดต่อนี่จะขึ้นไว้ด้านล่างสำหรับวันนี้ก็ต้องขออนุญาตลาเพียงเท่านี้นะคะ ครั้งหน้าเราจะมีอุปกรณ์อะไรที่น่าสนใจมารีวิวอีกก็ติดตามกันได้ที่รายการ Pro Review นะคะ ก็สำหรับวันนี้ขออนุญาตลาเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ